อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่ายาอมนพรัตน์ เป็นยาอมชื่นคอและชื่นใจ จะเดินทางไกล ก็ไม่กระหายน้ำ จะนอนก็สบายใจอมเม็ดหนึ่งเย็นสบาย โล่งคอ คุณมนชัย แช่มปีดา คุณมนชัยแช่มปีดาเป็นลูกชาย ได้มีโอกาสดูแลครอบครัว โอ้ยเฮฟเซ่งเฮงดังกล่าว เหล็ก ขายเหล็กต่างๆ ทั่วเมืองไทย ในการนี้โรงงานอยู่ใกล้ๆ ก็ดังอยู่ใกล้ๆ ก็ไปซื้อได้ง่าย ถวายพระเถรานุเถระในเขตภาค 8 ไม่ว่าจะเป็นอุดร ไม่ว่าจะเป็น หนองคาย จังหวัดเลย จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดบึงกาฬดังกล่าว หลายๆท่านหลายๆคนได้ฉัน ใหม่ๆก็ไม่เห็นประโยชน์ ต่อมาต่อมาโอ้เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ แก้กระหายน้ำ แก้เจ็บคอ แก้คันคอ แก้ไอดังกล่าว เพราะฉะนั้น เมื่อพระเถรานุเถระได้รับทราบก็ รับการถวายก็ชื่นใจ ขอบุญกุศลจงมีแก่อากงอาม่า ผู้ที่ ตั้งใจหล่อหลอมให้ร้านโอเฮฟเซ่งเฮงเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จจนบัดนี้ จงเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ด้วยการสร้างบุญกุศลดังกล่าวแล้ว ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมาณชาลีตี